สวัสดีครับ อภิชาติคาไม้แพร่ครับ วันนี้เราพาทุกท่านมาดูหน้างานที่จังหวัดลำพูนนะครับ วันนี้เรามาตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับ ก่อนส่งมอบงานนะครับ อันนี้เป็นบ้านของลูกค้าที่จังหวัดลำพูนนะฮะคันถวยด้านบนก็เป็นไม้สักนะครับ ที่เราผลิตแล้วก็จัดส่งมานะฮะมีทั้งประตูหน้าบ้านนะครับ ทั้งสองชุดแล้วก็หน้าต่างทั้งบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ว่างานเป็นแบบไหนบ้างนะครับ นี่จะเป็นประตูทางเข้านะฮะเห็นชุดประตูเราสวยๆแบบนั้นละลูกค้าใจดีมากนะครับ น่ารักมากเลยนะฮะให้การต้อนรับเราเป็นอย่างดีเลย ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นด้านล่างนะฮะด้านนอกจะเป็นหน้าต่างแบบบานเลื่อนนะครับ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างใน หน้างานยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ยังมีพื้นมีงานเก็บสีอะไรอีกนิดหน่อยนะฮะแต่ว่าในส่วนของประตูไม้สักแล้วก็หน้าต่างเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นชุดหน้าบ้านนะฮะที่เราเดี๋ยวลองเลื่อนดู ใช้งานได้ปกตินะครับ งานสีสวยมากเลยนะคะ เป็นประตูไม้สักกระจกนิรภัยชุดบานเลื่อนนะครับ ประกอบสำเร็จรูปจากโรงงานอภิชาติคาไม้แพร่นะคะ เรายกมาติดตั้งแล้วก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นหน้าต่างนะครับ หน้าต่างก็จะใช้กระจกนิรภัยเหมือนกันนะครับ ประตูสวยมากครับ นี่มุมมองจากด้านในนะฮะช่องแสงสวยมากเลยนะครับ3เมตร30นะคะ สูง2เมตร55เซนติเมตรนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าต่างบานเลื่อนเหมือนกันครับ รอบบ้านเลยนะฮะ ใช้กระจกนิรภัยหนา 20มิลลิเมตรทุกชิ้นนะฮะ อันนี้จะเป็นด้านนอกครับ สวยมากเลยครับทำสีสักทองกึ่งเงากึ่งด้านครับ อย่าลืมนะครับ สร้างบ้านรีโนเวทบ้านมองหาประตูไม้สักกระจกนิรภัยหรูๆ ติดต่ออภิชาติขาไม้แพร่นะครับ หรือสแกน QR code ด้านหน้าจอได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะให้คุณปุ้ยลองเลื่อนหน้าต่างให้ดูนะครับ มันจะเป็นบานเลื่อนแบบนี้บานคู่สวยมากเลยนะฮะอภิชาติคาไม้แพร่แล้วเขารับผลิตทุกแบบทุกขนาดนะครับทำสีได้ทุกเฉดสีนะฮะมีบริการติดตั้งหน้างานให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นหน้าต่างแบบบานเลื่อนสลับนะฮะเลื่อนได้ทั้งสองฝั่งเลย ฝั่งซ้ายก็ได้ ฝั่งขวาก็ได้นะครับ ลูกค้าสามารถออกแบบประตูบ้านหน้าต่างบ้านเองได้นะครับ ออกแบบได้แล้วก็ส่งแบบมาให้เรา เรายินดีรับผลิตและจะส่งให้ทุกแบบทุกขนาดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นประตูห้องต่างๆนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ บานขนาด 82 เมตรนะครับ งานสวยค่ะลายไม้เด่นชัดครับอภิชาติคาไม้แพร่นะคะ 0849151546 0898546351 แล้วเจอกันครับ